หยุนเช่อ หยุนเช่อ หยุนเช่อใช้ทุกสิ่งที่เขามีในการโจมตีครั้งนี้ แต่ว่าแม่ทัพมังกรศิลายังไม่ตาย ข้าสามารถทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ หยุนเช่อได้เดิมพันไปทั้งหมดแล้วที่เขามี แต่ความกังวลในตัวข้าส่งผลกระทบต่อตัวเขาอย่างมากมาย ข้าไม่อยากให้เขาตาย ข้าจำได้แล้ว ข้ามีสิ่งนี้ อาจารย์ของข้าได้ให้ลูกปัดวิญญาณแช่แข็งนี้นานมาแล้ว ไว้ใช้สำหรับสถานการณ์ที่คุกคามต่อชีวิต ข้าไม่เคยคิดว่าจะได้ใช้มัน บาเรียวิญญาณแช่แข็งควรจะอยู่ได้นาน10 ชั่วโมง ผู้ฝึกฝนที่ต่ำกว่าปราณฟ้าไม่มีทางทำลายมันได้ สิ่งนี้ควรจะปกป้องพวกเราได้ นางเซียนน้อยได้ซื้อเวลาให้เรา ข้าควรใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ข้าไม่ยอมตายที่นี่อย่างแน่นอน อาหญิงเล็กกำลังรอคอยข้า ศิษย์พี่หญิงก็กำลังรอคอยข้าอยู่ จัสมินให้ชีวิตใหม่แก่ข้า และข้ายังไม่ได้ทำตามสัญญาสักข้อ ข้ายังไม่อาจตายได้ ข้าคือนายเหนือสรรพสิ่งในโลก โพธิสัตว์สถิตในใจข้า ข้าจึงควรเป็นมหาวิถี มหาวิถีแห่งโพธิสัตว์จงให้พลังแก่ข้า หยุนเช่อ เจ้าเป็นผู้ชายมหัศจรรย์ มหาวิถีแห่งโพธิสัตว์ โดยพื้นฐานใช้ดูดซับพลังงานธรรมชาติ เพื่อฟื้นฟูการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว เจ้าใช้เวลาเพียง6 เดือนในการบรรลุขั้นที่หนึ่งถือว่ามหัศจรรย์แล้ว ขั้นที่สองอย่างน้อยต้องใช้เวลา1 ปีถึงจะบรรลุได้ แต่เจ้ากลับบรรลุในสถานการณ์เยี่ยงนี้ มหาวิถีแห่งโพธิสัตว์ขั้นที่สอง ขั้นที่สองของมหาวิถีแห่งโพธิสัตว์สามารถมอบพละกำลังเทียบเท่า4,000 กิโลกรัมให้แก่ข้าตอนนี้ นอกจากนั้นล้วนผลัดเส้นเอ็นเปลี่ยนกระดูก ฟื้นฟูร่างกายอย่างสมบูรณ์ ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนใดๆบนร่างกายข้า นางเซียนน้อยข้าขอบคุณสำหรับป้อมปราการน้ำแข็งนี้ รอข้าที่นี่ เราน่าจะออกจากสถานที่นี้ได้เร็วขึ้น ระบำเพลิงฟ้าสยายปีก ศาสตราวุธชั้นปราณฟ้านี้นับเป็นสมบัติล้ำค่าของเจ้า ข้าจะใช้ดาบหนักของเจ้าเอาชีวิตของเจ้าเอง เพียงหยุนเช่อถือดาบหนักก็ปรากฏนามดาบหนักขึ้นภายในใจ ทัณฑ์มังกร ทัณฑ์มังกร ดาบที่ดี ชื่อที่ดียิ่งนัก ข้าจะใช้ดาบที่เจ้ากำนัลให้เล่มนี้ส่งเจ้ากลับสู่นรกเอง เยี่ยมมากเจ้ามนุษย์ หลายหมื่นปีที่ข้าได้สิงสถิตในทวีปแห่งนี้ เจ้าเป็นคนแรกที่ผ่านการทดสอบด่านนี้ ตอนนี้ประตูด่านที่สองได้เปิดออกแล้ว เมื่อเจ้าพร้อมจงเข้าไปสู่การทดสอบที่สอง หวังว่าเจ้าจะโชคดี นางเซียนน้อย ข้าทำได้ ข้าไม่ได้โกหกเจ้าใช่ไหม อย่างไรก็ตามเราพักสักแป๊บก่อน ก่อนที่จะเข้าสู่รอบที่สอง ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นครหลวงวายุคาม ตำหนักโอบจันทรา ศิษย์น้องหยุน เจ้าหายไปในดินแดนแห่งความตายเป็นเวลา5 เดือนแล้ว และไม่มีข่าวคราวใดๆเลย ไม่ เป็นไปไม่ได้ ข้าเชื่อว่าเจ้ายังสบายดี เหลือเพียงเดือนเดียวเท่านั้นก่อนการแข่งขันประลองยุทธ์วายุคามที่กำลังจะมาถึง ศิษย์น้อง เจ้าจะไปใช่ไหม น้องหญิงของข้า เจ้าอยู่ที่นี่จริงๆด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ทันทีที่นายน้อยเฟินออกมาจากการฝึกตนก็เดินทางมาพบหน้าน้องหญิงของข้าทันที ช่างเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกล้ำน่าซาบซึ้งจนผู้คนต้องริษยาแล้ว เฟิ่นเจี่ยเฉิงแห่งตระกูลอัคคีผลาญฟ้าขอแสดงความคารวะต่อองค์หญิงช้างเย่ผู้งดงามสง่า ท่านพี่สาม นายน้อยเฟิน มิได้พบกันนาน ข้าได้ยินมาว่าองค์หญิงกำลังตามหาบุปผาผลาญวิญญาณหรือไม่ ดอกไม้ชนิดนี้จะเกิดขึ้นในที่หนึ่งในพรรคอัคคีผลาญฟ้าของข้า หนึ่งดอกในรอบพันปี ศิษย์น้องหยุนได้บอกข้า ให้หาบุปผาผลาญวิญญาณเพื่อกำจัดปรสิตในร่างของพ่อหลวง เขารู้ว่าข้ากำลังหามัน นายน้อยเฟินมิได้ล้อเล่นกระมัง หากนายน้อยเฟินทราบเบาะแสและบอกตำแหน่งของดอกไม้ต่อช้างเย่ แน่นอนว่าช้างเย่ต้องซาบซึ้งใจไปตลอดกาล บุปผาผ่านวิญญาณถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของพรรคเรา อย่างไรก็ตาม ถ้าองค์หญิงชางเย่ต้องการ ท่านจะต้องเป็นสมาชิกในพรรคของเราเท่านั้น องค์หญิงชางเย่ การจะเป็นสมาชิกของพรรคเรานั้น เจ้าจะต้องแต่งงานกับข้าเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าบุปผาผ่านวิญญาณเป็นสมบัติล้ำค่าของตระกูลของเจ้า ชางเย่ไม่สมควรกล่าวคำวิงวอนอันปราศจากเหตุผล ขออำลา น้องหญิงของข้ายังคงดื้อรั้นดุจเดิมไม่ผิดเพี้ยน